'Cause baby, now we got bad blood. You know it used to be mad love. So take a look what you've done. 'Cause baby, now we got bad blood.
Hey, I can't take it back. Look where I'm at. We was OG like DOC, remember that. My TOC was quite OD, ID my facts. Now POV of you and me, similar I.
เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้คุณก็อยู่ผม karnthiLOL นะครับนี่คือรายการเราคุยนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาฮะคืออะไรวะ SNDTV ใช่ปะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ไอเหี้ยหัวควยก๊อฟที่มันให้ผมเล่นไอเดอร์เลอร์จาก SNDTV แล้วก็ใครนะจูเนียร์ใช่ไหมจูเนียร์อยู่ไหมเนี่ยฮัลโหล
ครับครับครับได้ยินแล้วครับ
อ๋ออยู่เสียงแม่งเสือกเหมือนกัน
ใครถามครับพี่
เครียดเลย
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
อันนึงสร้างเถอะเอ้ย
มา เดี๋ยวผมสร้างเองพี่
เราสร้างไม่
ใช่
สร้างเซิร์ฟเลย
ชื่อของ PST นะพี่
GTK แล้วก็ได้
ชื่อ
อันนึงพี่
PST พี่
แป๊บนึงกูสร้างตัวละครอยู่โอ้ยเท่ต้องเสื้อสีฟ้า go back original item มึงมีให้แค่ตะกุไรกับไอ้นี่เองเหรอ go back เลยเสร็จแล้วกดไอ้นี่ start game ใช่ไหม join server เซิร์ฟเวอร์ขึ้นยังไม่เห็นมี
เดี๋ยวเพิ่งผม เพิ่งชื่อห้อง PST GDK นะ PST GDK
รวดเร็วว่องไว คือสำหรับ
หาอะไรหาอะไรชื่อห้อง
โอ้โหแม่งเยอะชิบ
PS หาดิ PST อ่ะ GDK
PSP
GDK จะเจอ
PST นะ
PST GDK
GTK ไม่มีอ่ะ
PST
ก็บอกว่าไม่มี
ใช่เหรอ
เราสร้างยังเนี่ย
พี่ลอง ตั้งแล้ว อันนั้นเลยมัน
ข้าหาเจ้าไม่เจอเลย
อันนั้นพี่ใจเย็นกันเดี๋ยวเพิ่ง ใจเย็นก่อนนะครับใจเย็นก่อนเพิ่งใจเพิ่งครับ
มันตั้งชื่อได้ปะเกมเนี้ยตั้งชื่อได้ปะ
ท่านผู้ชมใจเย็น ตั้งชื่อได้พี่
ก็ตั้งตรงไหนเนี่ย ตั้งตรงไหนตั้งตรงไหนชื่อ
ฮะ มันจะมีอยู่อ่ะด้านบนของที่เราตั้งตัวละครอ่ะ
weapon store นะมันเป็นอาวุธไหมเนี่ย อย่างพี่มันมี skill แอปอ๋อนี่ไงกูเจอแล้ว ชื่อหลักการ TLL นะฮะ แล้วก็ สร้างเซิร์ฟยังสร้างแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเพิ่ง เกมนี้มันยุ่งยากจังเด้อ
สร้างเองไหม
รหัส61000
6100เร็วๆ
เห็นยังเห็นยัง
ไม่เห็นขึ้นเลย
PST GDK อ่ะ
P1 PS ไม่มีอ่ะ
พิมพ์ใหญ่นะ
ไม่มีอ๋อต้องเป็นตัว P ใหญ่ไง ไม่มีมันมีแต่โปรอะไรก็ไม่รู้เราสร้างเสร็จยัง
อืม อืมตั้งแล้ว
ขึ้นยังแต่มันไม่ขึ้น หรือว่าเซตอ๋อคนละประเทศกันเปล่า กดเป็นประเทศอะไรเนี่ย
ฮะ
มันมีเซตประเทศอะไรอย่างงี้ปะไม่มีหรอก นี่ไง div IP
มีแต่ภาษา มีแต่ภาษา
อ๋อจอยเซิร์ฟเวอร์ พอมันขึ้นสักทีก็ BSC GTK ไม่เห็นมี
เมื่อกี้นะพี่เดี๋ยวสร้างมากันแล้วสร้างก็ได้อะ
แป๊บนึง
รหัส61000อ่ะสร้างแล้ว อ่ะเริ่มเกมแล้วล่ะ เจอยังน่ะ
มันมีแค่14เซฟเองของพี่อะ เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ผมมาเด้อ
รหัสอะไร
คือยัง
ขึ้นแล้วกดไอ้นี่กด connect ใช่ไหม ปึ๊บแล้วก็รหัสอะไร61 61 0000เนี่ยเข้าไปยัง
000
เข้าไปแล้วเราได้เจอกับไอ้เคียที่มันสั่งให้ผมเล่นเกมเกมหนึ่งนะฮะ ซึ่งอยากกระทืบมันมากนะครับ อยู่ปะเนี่ย
อยู่ดิพี่
อ๋อนึกว่าทอล์กดับ connect เลย Click the button try to IP give up connecting give up ให้กด give up เลยตอนเข้าซื้อ yes
แม่งกดแม่งเก็บพี่รอ
จอยไปเลย แต่มันรอแล้วของพี่มันออกมาตรงที่ใส่ IP เหมือนเดิมอ่ะ
ก็จอนเนี่ย
มันมี
เวลาพี่สร้าง เดี๋ยวพี่สร้างห้องก็ได้
นี่ ได้ เราชอบสร้างห้องแบบชื่อเทพแฟนตาซี ฮัลโหล
ไม่เอาซัก โอเคพี่ได้ยิน
นี่ไว้ชื่อ FUCK ฟัก ชื่อห้องว่าฟักเว้ย
โอ้
password 111000เป็นรูปแบบ อะไร don't show อันนี้ show server list don't show server list นี่คืออะไร show server list แล้วกัน
ก็ ยังงงอยู่เหมือนกันชื่อห้องชื่ออะไรนะ
ยังไม่ได้สร้างเลยแป๊บนึง
ผมก็ไม่14เซิร์ฟผมอ่ะ
เครียดเลยเรียบร้อย
ผมก็ไม่10 ผมก็14
อะไรสร้างมันคืออะไรอะไรวะเนี่ย yes cancel อะไรขึ้นมาหน้าจอกู enter to start ก็ขึ้นยัง
ชื่อห้องชื่ออะไรนะ
ฝาก
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
เออ มีปะ ฮัลโหล มีปะ
ได้ยินครับ ยังไม่ขึ้นเลยพี่
กด refresh ดิที่มันเป็นรูปกลมๆหมุนๆอะ
เรากดแล้วแหละก็ดูพี่
แล้วลองพิมพ์หาดิตัว F ตัวใหญ่
ไม่เจอ
สร้างใหม่ก็ได้ disconnect
เกมนี้มันเล่นยากนะ
yes ยุ่งยากที่หายเกมหกอะไรวะเนี่ย ไม่น่า อ่ะ
พี่ต้องกด เวลาพี่ตั้งเซิร์ฟนะมันจะมีเห็นว่า show in server list อะเห็นปะ
อืม อืม
กดด้วยสองอันเลยอะ กดสองอันเลยนะพี่
อ๋อได้ กดที่แล้วได้แล้ว ขึ้นวะ
นี่พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วโหด่าผมเลยเหรอ
รหัส11000เว้ยอุตส่าห์ตั้งชื่อเท่ๆอย่าง fucking SNE อย่างเงี้ย ขึ้นไหมเข้ามายัง
โอ้เห็นแล้วเข้าแล้วเข้ามาแล้วครับ
เจอพี่ปะ
เดี๋ยวเพิ่งรอก่อนต้องรอ
เราต้องรอไอ้เนี่ย
if you can click
เฮ้ยอย่าเพิ่งกด enter นะ ไอ้เนี่ยแบงค์เนี่ย
พี่อย่าเพิ่งกด enter นะพี่
เอ้ย
ใจเย็นกัน
เห็นตึกสีฟ้าๆสูงๆปะไปอยู่ตรงนั้นกันไป
IP คืออะไร IP อ่ะ IP
รหัสเนี่ย IP ก็คือ
ชื่อห้อง
รหัสนั้น11000รอ เข้ามาแล้วยัง เนี่ยฮัลโหลจูเนียร์อยู่ไหมเนี่ย จูเนียร์ ฮัลโหล ออกไปแล้วเหรอ จูเนียร์อยู่เปล่าฮัลโหลฮัลโหล
พี่ port อะไรพี่ port พี่เห็น port ปะ
พอร์ตมันขึ้นให้อยู่แล้วไหมปกติอะ
อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ใครจะไปรู้ไอ้เรื่องกำลังเข้าก่อนจอนนี่ก่อนจอนก่อนเดี๋ยวจอน มันเข้าพี่กำลัง
อันนี้ตึกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินสูงสูงอ่ะไปอยู่งั้นเดี๋ยวพี่ยืนอยู่ คนทั้งโลกไอเนี่ยไม่เล่นแล้วมั้งแล้วก็เล่นกันสองคน
โอ้ย
เข้าหรือยังเข้าหรือยัง คลิปกูรอไป 7 นาทีมึงยังไม่เข้าสักเลย7สักเลย
ยังเลยอ่ะ พี่หยุดคลิปก่อนก็ได้หยุดคลิปตัดคลิปก่อน
กูมาหยุด ไม่เป็น
กำ
ลืมเปิดดูคีย์จำคีย์ไม่ได้ เข้าไปยังเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล
เข้าแล้วมันเข้าไม่ได้อะ
มันเป็นยังไงอะ
มันขึ้นเนี่ยรอต้องรอแล้วมาขึ้นอะไรจอนเนี่ย
เหมือนกูเลย
ผมสร้าง แล้ว
เหมือนตั้งไง
เหมือนเดิมอ่ะ
เดี๋ยวนั่งรอ โอ้ สำหรับคลิปนี้นะครับซึ่งเนิ่นนานมาก ไอเด็กกระโปรงมาชวนผมมาเล่นนะเด็กที่มันชวนให้ผมเล่นเกมพี่เกมมัน อ่ะเห็นแล้ว
เห็นยัง
เข้าแล้วนะ connect ห้อง100ใช่ไหม connect
อืม
มันบอกว่า fail อ่ะ
ใช่
อืม เออ IP เซิร์ฟเราอะไร IP ที่มันเป็นอันแรกอ่ะ
อันนี้พี่ผม เข้าอีกกด enter อีกกำ ผมกด enter ผมกด enter อีก
เฮ้ย IP
ผมสร้างใหม่ก็ได้
ไม่ใส่แม่ง
IP ไอ port 50557 port อ่ะ
IP อะไร
อันนี้พี่กำลังผมเข้าอยู่ 192.168
192.168.1
.1 .217
217แล้วยังไงต่อ
จุดสองจุดอ่ะ
จุดจุด แล้วก็หมดแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ จุดด้านบนกับจุดด้านล่างเห็นยัง
อ๋อ นี่นะได้ละ
แล้วก็50 50เห็นยัง
50
แล้วก็557
557ไม่มีจุดใช่ไหม
อืม
ทางเซิร์ฟบ้างอะ
อืม
ทางไหนใช่ไหม
อืม
จอยนะ ขอได้เฮ้ยสาธุขี้เกียจจอยใหม่ อ้าว
มาบอกใหม่ก็ได้
ไม่ได้ไม่ได้อีกแล้วเป็นอะไรวะ
19192พิมพ์ตามนะ192
เราพิมพ์ตามแล้วก็ไม่ได้
แล้วก็จุด168
แล้วไงต่อ
จุด1
แล้วก็จุด217ใช่ไหมล่ะ
แล้วก็จุดสองจุดบนล่าง50557
เอาไม่มี217ไง
นี้217แล้วก็จุดสองจุดอะ จุดบนด้านล่างจุดบนด้านล่างแค่เดียว
เฮ้ยเราเอาลองเอาจุด2จุดออกดิเอาแค่217พอ เฮ้ยจะเล่นกันได้ ลบออกให้หมดเลยอะเหลือแค่สุดแค่217อะ
ไปที่ไปใจเย็นซอมบี้มาเต็มเลย
กดคำนี้
ผมไปกดไป ขออยู่ที่ปลอดภัยกัน
ไปเล่นเซิร์ฟชาวบ้านกันออกมาไปเล่นเซิร์ฟชาวบ้านกันดีกว่า นี่เอาเซิร์ฟนี่กูหาให้ คือจะหาได้การหาเซิร์ฟไม่รู้ไง นี่เซิร์ฟชื่อคิลเลอร์เห็นปะไม่เอา มันชื่อมันเถื่อนไปเราต้องหาชื่อเท่ๆเนี่ย อะไรวะ เอาพอที่เฟสเกมมาเห็นปะ
แล้วนึงพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เข้าไปเลยเฮ้ยเลือกเอาไอ้ไม่ได้อะ เออ อันนี้ดีกว่า1 1 1เห็นไหมที่มันเป็นเลข1อย่างเดียวอ่ะ
อันนั้นพี่ขอใจเย็นพี่ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ค้างไม่
เนี่ยเล็กกลางใหญ่ เราไม่คิดกลางในเครื่องเราอะ เขาได้ยัง มันค้างขึ้นไปอะไร นั่นโลกรอมึงอยู่จริงๆคนดูคลิปก็รอมึงอยู่ ทำไมอะเมื่อไหร่เอาคลิปใหม่สักทีเนี่ย
โอ้โห ฮะ
เขายัง1 1 1 1อ่ะ
มา
เขาเลยยัง1 1 1 1 1 1นะ ก๊อป
ฮะ
หายค้างแล้วเนี่ย
ชื่อห้อง
1 1 1 1 1 1 1 1 1ตัวไม่รู้เยอะๆที่มันเป็นเลขหนึ่งเยอะๆอะ
ชื่อห้องชื่อ
เลขหนึ่งอย่างเดียว
อ๋อเห็นแล้วทำไมทำไม
เข้าเลยนะ
เออเข้า
connect
เข้าเลยเข้าละ
รอสักครู่มันจะโหลดใช่ไหม
อืม
connecting give up อ้าว ขอให้ติดเถอะไม่ติดอีกแล้วว่าไม่เป็นอะไรทั้งนั้น ทีก็ได้ เล่นคนเดียวแล้วกันอะ เล่นคนเดียวเลยนะบ๊ายบาย
โอเคพี่
ยังอยู่ ต้องแบ่งปันเรื่องราวซึ่งกันและกันเลย
รู้แล้วอังไงดี
นะ
ผมก็ไม่ต้องสร้างรหัสเลย ง่ายกว่าปะ
เออดิ
ลองดูอีกรอบนึง
เฮ้ย ลองไม่ต้องใส่ port ดิ อาจจะได้
งั้นเป็น port ใหม่นะ
ไม่ต้องใส่ port เอ้ย port ใส่แต่ว่าไอ้นี่ไม่ต้องใส่ address ไม่ต้องใส่
อัดว่า พอร์ตใส่ปะ
พอใส่แต่ที่เหลือไม่ต้องใส่ password ไม่ต้องใส่หรอกช่างหัวแม่งสำคัญ
เห็นยัง
แป๊บนึงยังไม่ได้เข้าเลย เชื่อเลย
ชื่อห้องเหมือนเดิมอ่ะ
เจอแล้ว เข้าแล้ว connect ขอได้เฮ้ยได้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 สาธุ
สาธุยึดแม่ได้โอ้โห เราเป็น
ไม่ได้อ่ะ น้องไอพีไม่ตายโอ้ หนึ่งน่าจะได้มั้งครั้งเนี้ย นั่งกินส้มโอจนมันหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้อ่ะพี่เล่นคนเดียวแล้วกันบ๊ายบายพี่โอเค
เคกรรมด้วย
เก่ง โคตรจะกรรมซาลัม กรรมบัดซบอะ เพียโรนะฮะในบัดนี้นะครับโดยมี SNE ผู้แนะนำเกม โอ้โหซอมบี้มุดซอมบี้ผุด นี่มันดอกเห็ดดอกเห็ดผุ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 ด ผุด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  ใครเชิญไม่มีใครเชิญไม่มีใครอยากให้มาร่วมโอ้โหมึงจะ reload อะไรตอนนี้
เฮ้ยพี่ผมเข้าเซิร์ฟหนึ่งได้แล้ว
ฮะ เสื้อผ้า
เข้าเซิร์
เสื้อที่อะไร
ฟเอาเลยพี่ เซิร์ฟที่มีชื่อห้องว่านั้นอะอะไรวะไม่รู้เข้ามาแล้วน่ะ
จะรู้ไหมเนี่ย
ไอที่มี4 คน 5 คนที่เล่นกันอะ
ได้ที่มี7 คนปะ หรือ4 คน
6 คนมี6 คน ไอมี7 คนมี7 คนอะ
ทับ16กันนะ เข้าเลยนะไม่รู้เขาได้มั้ย เฮ้ยได้เว้ย
ได้ปะผมได้แล้วเอ้ยการดีเอล ต้องขอบคุณพระเจ้า
มันต้องรอเรื่องอะไรเนี่ย
รอพี่รอ
รอเราเกิดใช่ไหม เราอยู่ไหนเนี่ยก๊อฟพี่อยู่ในบ้านสีฟ้า พี่อยู่ในบ้านสีฟ้าเว้ย
ซอมบี้ตายโคตรยากเลย เพื่อนที่ลงไปหาพี่อะ
เฮ้ยกูเจอกระสุนเย็ดเย็ดแม่
ผมว่าเจอกระสุน
กดอะไรกด E เก็บไหม
อีเก็บ
สุดยอดเกมนี้ กราฟิก
โหพี่เจอแล้วอยู่ในอันนั้นถ่ายตำรวจพี่อะเฮ้ยเรดิโอพี่ผมเจอเรดิโอ
เออ ออกไม่ได้อะหาทางออกไม่ได้ช่วยมาช่วยหน่อย
โอ้ซอมบี้มาเต็มเลยพี่
ข้าไม่เซียน ติดอยู่ในคุกกันโอ้ยกระสุนบานเลยขั้นตอนนี้
ผมว่าโห
ammo ammo โอ้โห
พี่อยู่ในนั้นระวังตายนะ
โอ้โหซอมบี้ โอ้โห วิ่งเร็ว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 วะ ใคร เชิญใครเชิญ เร็วเร็ว reload reload ขา ใครตายแล้ว
กลางคืนแล้วพี่
ภาพตอนนี้กลางคืนแล้วภาพอะ ตายยากไปไหนวะ
โหพี่ผมส่งเรดิโอมา พี่อยู่ไหนนะ
มองไม่เห็นเอ้ยสวัสดีครับท่านก๊อฟนี่ท่านหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับโอ้โหซอมบี้ตามมาเป็น10เลยโอ้โห กระสุนหมดละ
กระสุนพี่เก็บได้แล้ว แล้วเราจะออกจากไอ้นี่ยังไงเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยพี่ออกไม่ได้
โหซอมบี้กัดจะตายอยู่แล้ว
พี่ไกลตายหน้าจอก็มืดดำ ออกมาได้แล้วเดี๋ยวนั้นมันมืดปะเนี่ยหรืออะไร
กระสุนหมดอ่ะ
ไฟฉายก็ไม่มีเลยนะ
พี่ไม่ได้ซื้อมาก่อนไง
มีบ้านเราอ่ะ4 6 7
เฮ้ยเก็บฉีดยาเก็บฉีดยา
นี่เราไหมเนี่ย นี่เราไหมเนี่ยเนี่ยใช่ปะเฮ้ยSNE
นะ
TV ออกมาข้างนอกได้แล้ว
เนี่ย อยู่นี่พี่นี่หลังพี่หลังพี่หลังพี่
เห็นแล้ว มีอะไรดีๆให้อยู่ โอ้โหมาจากไหน ตบ
เรดิโอเรดิโอเรดิโอมาแล้ว เลยไม่เห็นแสงไฟไฟปะ นั่นแหละเรดิโอพี่ไปอ่ะ
ไวไฟเหรอ
เป็นแสง ส่งของ
เห็นตอน พ่อไม่ใครตายแล้วอะ ซอมบี้ยืนนิ่งเป็นสปอนบ๊อบเลย ตายแล้ว เฮ้ยมาปั๊มหัวใจให้หน่อยครับเร็วๆ
เอาหนึ่งพี่
อีก8 วิเร็วๆ7แล้ว
ไหนอะ
นอนตายอยู่3 2
เล่นกันสองคนปะ
บายตายแล้ว
เล่นกันสองคนปะออกกัน
แล้วสร้างเซิร์ฟยังไงแล้ว
มา อาจจะสร้างได้ตายแล้วอาจจะสร้างอะไรก็ได้ใครจะไปรู้
อาจจะใช่ไหม
โห
ได้เป็นสูง
นี่น่ะ
เราสร้างยังเนี่ย
สร้างอะไรพี่
ชื่ออะไร
หัสละมีรหัสแหละเหมือนเดิม GTK
รหัสอะไร61000 61000เอารหัสไปรษณีย์มาทำ ขอให้มันเข้าได้เฮ้ย มันจะเข้าได้ไหมโหลดมาเป็นรูปเมืองอะ เข้าไม่ได้อีก ได้ใส่ port ไหมใส่ใช่ไหม เออ port อะไรก๊อฟ
แล้วผมสร้างอะไรก็ได้แล้วผมบอกเอง port ผมบอก port เอง port 48755
ห้องอะไรแล้ว
ได้ยินไหมน่ะ
ได้ยิน ไม่เห็นมีห้องคือ
สี่
ที่ไป 755
เอาดู port สร้างแล้วน่ะ
ห้องไม่เห็นขึ้นเลยโอเค
ดูดี port 48755
เจอแล้ว connect เลย มันจะเข้าได้มันต้องเข้าได้ดี
แล้วมันสร้างเซิร์ฟได้ไงวะน่ะ
ไม่รู้ใช้เส้นมั้ง
<laughs> จะมา
พี่มันก็48755ไม่เห็นเขาเลย
port 48755
ปัญหาเยอะนะเกมเนี่ยจริง
มันเขียนว่าno refund exception อะไรนะ
โอ้ได้ตังค์มาตั้ง28 บาทซื้ออะไรบ้าง
91 บาท
ก็แกเราเล่นนานแล้วไง ไปเล่นตัวนั้นแหละไปซื้อของก่อนแป๊บ โอ้ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยไม่มีเลย เล่นเซิร์ฟนั่นแหละเซิร์ฟที่เราเล่นที่แรกอะ ฮัลโหลอยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับอยู่
รหัสเซิร์ฟให้เดี๋ยวลองดูเซิร์ฟอื่น ไอ้1111เล่นไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยไอ้นี่ดิ
อืม
PLS Joy PLS แล้วก็ Joy ลองเล่น ได้มั้ง
อ๋อเห็นละ
ลอง
เข้าไปดิ
เข้าแล้วไม่รู้เล่นได้เปล่าเล่นได้ก็ เล่นไม่ได้
ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเล่นไม่ได้
ต้องเอาอันนั้นเจอนั่นแหละ ที่เราเข้าทีแรกชื่อเซิร์ฟอะไรกันนะที่เราเข้ากันทีแรก
เข้าเซิร์ฟนี้ไหม เซิร์ฟ
ไหนอะ
MAMO น่ะ
เออ MAMOKA นะ เข้าไป connect
ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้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 
ไม่ได้
ได้ด้วย ได้ผมได้
ที่ไม่ได้
ที่ B อะไรนะ B
มันบอกว่าอ๋อ password ผิดเพราะมันไม่ได้ใส่ password เข้าใจแล้ว
อ่า
Trying other I อ่ะได้แล้ว
เฮ้ยค้าง
ก็เราอยู่เนี่ย
ผมค้าง
ไม่เห็นมีเราเลยก็ ตายแล้ว
อืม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 
เข้าแล้ว
ค้างสิแป๊บนึง ค้างไงอะไรอะ
มันยืนเจ้าของเซิร์ฟมันค้างว่าในยืนทำโยคะอะไรไม่รู้เนี่ย นานมากว่า คือชาไม่มันเลยแจ็คช้า เป็นเกมที่เล่นแล้วไม่มันที่สุดในโลกเลย เราเล่นเถอะจริงๆไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าไว้แปดเยอะแยะ เฮ้ยพี่เลิกเล่นเลยนะเกมเนี้ยอะไรก็ไม่รู้ ถึงอัดอยู่ก็ตามเราจะเลิกเล่นไทยทันไทยนะคะ เราจะค้างไป
พีบีไหมพี่พีบีป่ะพีบีป่ะ
ก็ได้แป๊บนึง ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
เอ้าพีบีเนี่ยเล่นได้แล้วเนี่ย
กดแชร์นะครับ
เล่นได้แล้วพี่เพิ่ง เล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว
ออกมาแล้วไม่เป็นไรเกรงใจ
โอ้ซอมบี้เป็น10 เลย
ก็ ไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ อย่าลืมไปกดไลค์เพจ GTK กันด้วยนะครับก็ขอจบรายการนี้นะครับผมครับบ๊ายบาย